สวัสดีครับ สวัสดีครับ พัดลมนะ พัดลม Air Max ยินดีต้อนรับเลย ใครจะสั่งพัดลม วัดวาอาราม โรงงาน โรงงานอุตสาหกรรม พัดลมอุตสาหกรรม ต้อง ชายหมวกแดง ยี่ห้อ Air Max ของเรา ทนทานบอกเลย โอ้โห ลมแรง นะครับ ส่งทั่วไทย เก็บเงินปลายทางด้วย ส่งฟรีด้วย นะครับ ใครจะสั่งพัดลมหรืออะไรต่างๆ ก็ยินดีรับใช้ พี่ๆสวัสดีนะครับ นายกทุกท่านนะครับ นายกอบจนายกอบตนายกเทศบาลต่างๆ ใครใช้พัดลมเรียกใช้ผมหน่อย เรียกใช้ผมหน่อยนะครับนะผมมีพัดลมนะ ใครเคยดูเพจผมดูอะไรผม ใครเป็นลูกค้าเก่า ขอบพระคุณอย่างยิ่ง ขอบพระคุณอย่างยิ่ง ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ โรงแรมรีสอร์ทห้างร้าน ร้านอาหารใหญ่ๆ ร้านอาหารเล็กๆก็ใช้ได้ <laughs> นะสวัสดีนะครับ ผมจำหน่ายพัดลม ตัวใหญ่ๆ นะดูในเพจผมนี่ ดูข้างบนนี่ ดูข้างล่างนี่ <laughs> ไม่รู้ดูทางไหนเลยไม่รู้จิ้มทางไหนนะครับ ว่างๆก็ผมอยู่สิงห์บุรีนะครับอำเภออินบุรี กม 108 ติดถนนเอเชียฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ทุกจังหวัดต้องผ่านหน้าบ้านผมนะ ภาคเหนือนะ ไล่ไปเลยเนี่ยตั้งแต่ชัยนาท อะไรเนี่ย ไอ <laughs> ลืม อุทัยธานี นครสวรรค์พิษณุโลกอุตรดิตถ์เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอน ตาก สุโขทัย พิจิตร ลำปางน่านแพร่พะเยา ใครผ่านไปผ่านมา แวะแวะเวียน ผมอยู่ติดถนนยังไงก็ต้องผ่าน ถ้าไม่นั่งเครื่องบินแล้วไม่ขี่เรือดำน้ำอะนะหรือไม่ลัดเลาะคลองถนนที่ใหญ่ที่สุดถนนเอเชียนะครับ คือคนภาคเหนือรู้กันจะเข้ากรุงเทพเนี่ย จะมีป้ายคนบ้านะป้ายอยู่นี่เนาะนะอันนี้ฟาร์มผมเองนี่ไลท์ฟาร์มนะ สนใจพัดลมผมแนะนำเลย ยี่ห้อของผมเอง ไม่ใช่หรอกมาขายของมาขายของ <laughs> นะครับ ยินดีรับใช้ ส่งทั่วไทย ส่งฟรี ถึงกันปลายทางด้วย โอ้โห สุดยอดสุดแจ่มนะครับ ขอบคุณท่านพี่ๆทุกท่านที่เรียกใช้งานผม ผมมีไม่ได้มีแค่พัดลมมีหลายอย่างเลย อยากเชิญชวน ไม่ใช่ดิอยากขาย <laughs> อยากขายอยากขาย ก็เรียกใช้งานผมหน่อยนะ ก็ผม มีพัดลมนะที่ใช้งานใหญ่ๆ เปิดโอ้โห แรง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 รับประกันได้ของดีชัวร์นะครับนะ ส่งทั่วไทย ส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง ราคาพัดลมผมใส่หมดแล้ว ทักไลน์ ไลน์แอดนะ ไลน์อยู่ข้างล่างนี่ผมใส่ไว้ให้หมดเลยเบอร์โทรราคา นะวันไวไหนว่างๆนะครับใครแวะเวียนไปแวะเวียนมาหรือโทรหาผมก็ได้ เรียกผมไปก็ได้ยินดีรับใช้ใครแวะผ่านมาจอดมากินต้มไก่กันนะผมต้มไก่กินต้มไก่อร่อยมาก นะครับนะยินดีรับใช้ขอบคุณพี่ๆจริงๆ ท่านนายกทุกๆท่าน ขอบพระคุณจริงๆในปีที่แล้วปีนี้ผมสัญญาผมจะทำให้ดีกว่าเดิมจะทำให้ดีที่สุด จะทำให้ รู้เลยว่าโอ้ไอ้นี่มันคนบ้าจริง <laughs> คือฉายานะคนบ้าเมืองสิงห์นะสิงห์บุรีเมืองคนกล้าผมนี่แหละ คนบ้าเมืองสิงห์ขอบคุณพระอาจารย์จริงๆนะครับพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณนะพระอาจารย์นะท่านเจ้าวาดต่างๆ ท่านมหานะท่าน โอ้โหขอบพระคุณที่เรียกใช้ผม ให้ผมได้มีโอกาสไปรับใช้ นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยปีหน้าปีจะถึงแล้วปี2568เรา ต้องทำให้เต็มที่กว่าเดิมผมสัญญาป้ายไฟ LED เราก็มีป้ายไฟวิ่ง LED ป้ายไฟ LED ตอนนี้นิยมมากนิยมมากๆท่านใดหน่วยงานใดหน่วยงานไหน โรงเรียนไหนต้องการใช้ขอให้บอก พร้อม ผมพร้อม นี่ ใจอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ทั้งตัวนี่แหละ พร้อม ยินดีรับใช้ ยินดีรับใช้นะครับเรียกใช้ผมหน่อยผมชื่อชัยเนาะอยู่สิงห์บุรีอันนี้ฟาร์มของผมนะบริษัทไลท์ฟาร์มประเทศไทยจำกัดบริษัทไลท์ฟาร์มประเทศไทยจำกัดนะยินดีชัยหมวกแดงใส่หมวกแดง <laughs> ใส่หมวกแดงยินดีรับใช้จริงๆเรียกใช้ผมหน่อยนะครับเรียกใช้ผมหน่อยผมพร้อมที่จะไปหาพี่พร้อมที่จะไปทำพร้อมที่อยาก ขายเอาตรงๆ <laughs> อยากขายนะมากึบกันก็ได้ใครว่างๆมานั่งเล่นผ่านไปผ่านมา โทรหากันนัดกันหรือเรียกผมไปหาเลย เรียกผมไปหาก็ได้ นะครับยินดีรับใช้จริงๆขอบพระคุณพี่ๆวันนี้ไม่ได้อะไรหรอกขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านในปี2567ที่ผ่านมา ปี2568นี้ผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดให้งานของพี่ได้ออกมาดีที่สุดให้งานที่ทุกคนทำออกมาดีที่สุดงานของผมผมจะทำให้ดีที่สุด มั่นใจ มาตรฐานและความจริงใจสำคัญที่สุดนั่นคือสโลแกนของบริษัทผมเลยบริษัทไลท์ฟาร์มประเทศไทยจำกัด สโลแกนหลักๆเลยคือมาตรฐาน และความจริงใจ สำคัญที่สุด นะดูตาปิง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  <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ได้ติดตาม ได้ดูผมได้สั่งซื้อสินค้าได้อุดหนุน ผมพร้อม ที่จะทำด้วยความตั้งใจจริงทำด้วยหัวใจ ขอบพระคุณ พี่ๆนายกทุกที่ นายกอบจนายกอบตนายกเทศบาล ขอบคุณผอโรงเรียนผอโรงพยาบาล ขอบคุณโรงงานเจ้าของกิจการเจ้าของโรงงาน ขอบคุณเจ้าของรีสอร์ทโรงแรม นะห้างร้าน ไล่ให้หมดยังไม่หมดมันเยอะเยอะเยอะนะผมพูดไม่ค่อยเก่งนี่มันพูดไม่เก่งนะเนี่ย พูดไม่ค่อยเก่งนะครับขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณจริงๆวันนี้มาตั้งใจขอบพระคุณพี่ๆ นะครับปีหน้า เอากันเอาไว้ให้หนักๆใครจะสั่งอะไรคือผมรับนำเข้าสินค้าด้วยใครมีอะไรอยากให้เราจัดหาขอให้บอก หาได้หมด อุปกรณ์จราจรอุปกรณ์ป้ายไฟอุปกรณ์ที่ใช้ในหน่วยงานต่างๆนะเครื่องจักรการเกษตร โซลาร์เซลล์ไฟเสาไฟถนนเสาไฟอะไรต่างๆ เนาะอุปกรณ์กล้องอุปกรณ์ AI มึงทำเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> มีคนถามผมบอกว่าก็ ทำได้ทุกอย่างนะครับคือขอให้บอกแล้วกันคืออยากทำ คืออยากทำ คือพี่ลองเรียกใช้ผมแล้วกัน ว่าจะรู้ว่าผมตั้งใจทำงานให้พี่ได้ขนาดไหน เนาะ มาตรฐานและความจริงใจสำคัญที่สุดนั่นแน่มาตลอดมาตลอดอ้าวปีหน้าผมจะเน้นคำนี้ให้มากแล้วเราจะโฟกัสเข้าที่คำนี้เราจะโฟกัสเข้าที่สินค้าที่ท่านใดมีอะไรแนะนำอยากให้ผมทำอะไรอยากให้ผมนำหาอะไรมาให้ อยากได้สิ่งใด ขอให้บอก นะขอให้บอกพร้อมจัดหาผมพร้อมที่จะบินไปเพื่อไปหาสินค้าให้พี่ได้ผมไปได้หลายประเทศนะครับไปหาสินค้ามาให้ได้ต้องการสิ่งใดขอให้บอกเพียงกระซิบบอกนะ <laughs> กระซิบไม่ต้องกระซิบก็ได้โทรมาคุยกันได้เลยนะครับมากินต้มไก่ด้วยกันใครว่างๆนะเราก็จะจัดงานกินต้มไก่กินนู่นกินนี่ก็มี นะครับก็เชิญชวน นะมัน วันนี้ถ่ายในรถแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ วันนี้เพิ่งเข้ามาที่ฟาร์มที่สิงห์บุรี นะวันนี้เราก็จะเดินทางไปต่อไปหลายๆที่ไปพบปะพี่ๆไปต่างๆนานาหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาสู่ฟาร์มเรายินดีนะครับขอบพระคุณพี่ๆอย่างสูงขอบพระคุณพี่ๆทุกท่าน นะสนใจสั่งพัดลม เข้าหลักก่อนสนใจสั่งพัดลม แนะนำได้พัดลมยักษ์ พัดลมแอร์แม็กนะพัดลมตัวใหญ่ๆ สู่ลมแรงยิ่งก็เหมือนอย่างกับพายุ depression ตามโรงยิมตามโรงร้านอาหารโรงงานต่างๆใหญ่ๆนะเขาจะใช้มันแรงสามารถเคลื่อนที่ได้มีล้อย้ายได้ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ